สิงหา
ครับผม
สิงหา
ครับ
ไปยืนฝั่งโน้นดีกว่ากูว่าไป
ทำไมครับ
เอ้ามึงดูเสียงมาจากทางโน้น
อ๋อ สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับน่ารักมากน่ารักมาก น่ารักมากครับ ขอบคุณครับ เป็นไงล่ะอิจฉาแล้วสิ
ไม่ใช่กูจ๋ากูกำลังจะเดินไปก็จะบอกป๋าหล่อมากๆป๋าหล่อมากๆเอากูจ้างกูจ้าง
อะไรนะครับอะไรนะป๋าแก่มากๆอะไรนะครับ
เดี๋ยวกู ป๋าหล่อมากๆเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวต้ม
<laughs>
อ่ะคุยกันเลยเล่นกันเลยลูก
ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดี ชาวเพื่อนบ้านของเรานะครับชาวพม่าทุกๆท่านด้วยมิงกลาบาทุกคนด้วยนะครับผมเป็นปีแรกที่ผมมาวัดกรกกรากไม่เคยมาเลยซึ่งก็ได้ทราบจากคุณลุงเอกชัยว่าที่นี่งานยิ่งใหญ่มากนะครับ
มิงกลาบา มิงกลาบา
คือถ้าหลงหลงในงานเนี่ยคือหาทางออกไม่ได้เลย
ลุงเล่น
คืองานใหญ่มาก
ใหญ่มากลูกทางฝั่งนู้นไปไกลลิบๆเลย
ใช่ครับ
ลุงร้องลุงร้องเพลงที่นี่บอกให้สิงหาฟังว่าลุงมางานที่วัดกกกากตั้งแต่ปีผมเข้าวงการปีแรกเลย
มา อ่าใช่ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ย
ครับผม
ลุงมาร้องเพลงที่นี่ตั้งแต่ปีแรกตั้งแต่แม่มึงยังไม่เจอกับพ่อมึงแม่มึงยังใส่เสื้อยังใส่เสื้อชั้นในไม่เป็นอ่ะ อืมลุงมาร้องตั้งแต่ไอ้จริงๆเมื่อก่อนผมไปไหนก็พาน้องไปด้วย
นี่ ครับผม
น้องสาวพาไปน้องทุกคนเนี่ยไม่มีใครอยากไปกับผมหรอกเพราะมันต้องไปนั่งรอ นะไปนั่งรอแล้วเด็กๆก็ง่วง อ่า
เออ
โอ้ย คนที่นี่กินของแปลกๆกว่ากูว่า
เขาเป็นคนมีเทสครับผม
เออ
มีเทส
นี่กูอยากจะรู้ว่ามันตีทอมหรือมันเกา อยากจะรู้ว่ามันตีทอมหรือมันเกาทอม ครับลูก กันละยา นาวานซึ่งชื่อนองนามพึงเป็นคนตายแม่ชมตรูอยู่งามเพลิดพรายอายุน้องนายสิบแปดขวบสวยสักคราดนาวานจิ้มลิ้มชอบอยู่ยวนยิงน้องอิ่มหัวเป็นเศร้าอยู่ไหมเราเห็นเดี๋ยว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  เอาจริงๆป๋าใจสั่นลูก คือไม่ไหวกูไม่ไหวจริงๆพยายามอย่าให้มันขึ้นมาตีหน้าผากสิลูก อืม
สร้อยไงสร้อย
อืมฮะ